นานไหมเวอร์ทุกทีที่เจอหน้ากันแต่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 จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหม เตือนยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอ่ะฉันจักเซ็งรู้หรือเปล่าเตึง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 ตัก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 เอ๊ะตักตึงตึงกันเอ๊ะเต้นเน่ตึงตักตึงตึงกันเตแต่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 ตึงตึงตึงเอ๊ะ เอ๊ะเตเต ตักกตึกเตเตเทเตเตเทเตเตเตตักตึกตักตึกตักตักจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหมเวอร์ทุกทีที่เจอหน้ากันเดตึงเดตึงเดจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหมตักเตือนไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอ่ะฉันชักเซ็งรู้หรือเปล่าตึกตักตึกตึกตักโว้โว้ตึกตักตึกตึกอิวกระเดกกระเดกตึกจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหมเวอร์ทุกทีที่เจอหน้ากันตึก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 จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหมเตือนยังไงก็ยังเป็นอย่างนานอ่ะฉันชักเซ็งรู้หรือเปล่าติ๊ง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 ตัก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 เป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหมเวอร์ทุกทีที่เจอหน้ากันดึกตึงดึกตึงดึกจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมฮะทำจริงอีกนานไหม เตือนยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอ่ะฉันจักเซ็งรู้หรือเปล่าแต่แต่เทศเทศ จะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย เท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  ตะเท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